เคยรู้สึกเคว้งๆกันบ้างไหมครับ รู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางสี่แยก ที่เลือกไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดี อนาคตอยากจะเรียนอะไร อยากจะทำงานแบบไหน หรือแม้แต่คำถามที่ว่าจริงๆ แล้วเราเป็นคนยังไงกันแน่ การรู้จักตัวเองนี่แหละครับ คือเข็มทิศที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยนะครับในการนำทางให้กับทุกๆ เรื่องครับ วันนี้พี่เลยรวบรวม 8 เครื่องมือหรือ 8 แบบทดสอบเด็ดๆนะครับที่จะพาทุกคนไปสำรวจ ช่วยให้น้องเนี่ยเริ่มต้นการเดินทางค้นหาตัวเองกัน เราเริ่มต้นกันที่หมวดแรกนะครับ การทำความเข้าใจแก่นแท้กันก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับนั่นคือ MBTI ครับที่จะบอกบุคลิกภาพ 16 แบบของเราผ่านตัวอักษรแค่ 4 ตัว ช่วยให้เราเนี่ยรู้ว่าเรามีแนวโน้มจะแสดงออกรับรู้และตัดสินใจอย่างไร อันดับที่2นะครับคือ Enneagram ครับหรือนพลักษ์9แบบ มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก และอันดับที่ 3 ในหมวดแรกนะครับนั่นคือ Big Three ครับหรือพี่ใหญ่ในวงการจิตวิทยาที่ได้รับการยอมรับสูงมากๆ ในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับจะมองบุคลิกภาพเราผ่าน 5 องค์ประกอบหลักๆ ที่เราทุกคนมีในระดับที่ต่างกันครับ ไปต่อกันที่หมวดที่ 2 กันนะครับ เพื่อการทำงานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพครับ เครื่องมือที่ 4 นี้คือ Chronotype ครับ หรือนาฬิกาชีวิตที่จะบอกว่าเราเป็นคนประเภทไหนผ่านการเปรียบเทียบสัตว์ 4 ชนิดครับ ก็คือหมี สิงโต หมาป่า แล้วก็โลมา ช่วยให้เรารู้ช่วงเวลาทองของตัวเองครับ จะได้จัดเวลาการอ่านหนังสือหรือการทำงานได้อย่างปัง มาเครื่องมือที่ 5 นะครับ นั่นคือ DISC ครับ ที่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยใช้เพื่อสร้างทีมเวิร์กที่ดีครับ โดยจะแบ่งคนออกเป็น 4 แบบนะครับ คือ D I S C และเพื่อให้จำง่ายขึ้นนะครับ เขาก็จะเปรียบเทียบครับ เป็นสัตว์ 4 ทิศ คือกระทิง อินทรีหนู แล้วก็หมี เครื่องมือที่ 6 นะครับ นั่นคือ Six Thinking Hats หรือหมวก 6 ใบครับ อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แบบทดสอบบุคลิกภาพครับ แต่เป็นเครื่องมือจัดระเบียบความคิดครับ เวลาเราต้องระดมสมองเนี่ย จะช่วยให้เรามองปัญหาได้รอบด้าน และลดความขัดแย้งได้ดีมากๆเลยครับ เครื่องมือที่ 7 แล้วก็ 8 เนี่ย พี่รวบรวม My Blooming Tree นะครับ เป็นแบบทดสอบสนุกๆ ผ่านมุมมองน่ารักน่ารักอย่างดอกไม้หรือสิ่งต่างๆ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำความรู้จักตัวเองแบบไม่เครียด แล้วก็ได้แรงบันดาลใจดีๆด้วยนะฮะและนี่คือเครื่องมือทั้ง 8 อย่างที่จะช่วยให้น้องเนี่ยได้เริ่มต้นสำรวจตัวเอง ผลลัพธ์จากแบบทดสอบนี้ไม่ได้เป็นคำตัดสินว่าจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต เป็นเพียง guideline นะครับหรือแผนเริ่มต้นเท่านั้น ตัวตนของเราซับซ้อนแล้วก็เติบโตได้เสมอครับ ขอให้น้องทุกคนสนุกกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากน้องกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันด้วย ฝากกด Subscribe ช่อง The Study ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้พี่ไปก่อนนะครับ สวัสดี